สวัสดีคร
สวัสดีคะ
ับ สวัสดีพี่น้องปอ่งไปสุขุสุขคนวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ มาหอดบ้านพักแล้ว คุณพ่อคุณแม่มาส่งคุณยายกับมาส่งมือนี่คุณตากับมาส่ง
นี่พี่น้อง นี่
วันนี้ก็ถือว่าน้องเพลงนะครับผมเข้าบ้านพักอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่าอันใดหนึ่งเขาจะพาไปไหว้พระก่อน
แมนจ้ะ แมนค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านก่อน แล้วก็ไปไหว้แม่เทพด้วย
แมนแมน
นะครับผมผู้ก่อตั้งวงแล้วก็ผู้นำพา แพรวพราวมาลำแพรวพราวน้าแม่เนาะไป
แมน
เดี๋ยวพาน้องขึ้นไปไหว้พระก่อนไปลูกไป
โอเค นี่ค่ะ พามาบอกแม่เทพมานี่ได้ศิลปินเขามาอยู่วงแล้วอีกคนนึงแล้วแม่เทพแนวอีแม่เรามาก็คืออยากให้ลูกเป็นหมอลำนะคะกะ3 ต่อ 7ตลาดหน้าลมของเพิ่นที่จริงกะบางเทื่อกะโอ้ยอยากเศร้าอยากอันนี้แต่ว่าก็คือพ่อนะเราก็มักอยากให้ลูกเป็นหมอลำจังซี่นะแล้วก็สู้ต่อไปล่ะแล้วก็วันนี้ก็น้องเพลงนะคะมาบอกแม่เทพเด้อว่าน้องเพลงมาอยู่ในวงแสงทองฟินแลนด์แล้วมาที่นี่ก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองที่ปกปักรักษาบ้านเฮาเอาอีหล่ะไหว้เพิ่นแล้วก็อธิษฐานเอาเด้อลูกเด้อปกปักรักษาลูกเต่าเด้อแม่เทพเด้อผลักดันให้โด่งให้ดังไปน้ำกัน
โอเคค่ะวันนี้ก็มาไหว้พระแล้วนะครับผมก็ขอพรก่อนเข้าบ้านไม่ได้แม่มือนี่ดีใจบ่
ดีใจค่ะได้
ดีใจมาก
หนูก็ดีใจอยู่
ลูกสาว
<laughs>
หนูบ่คิดว่าหนูสิมีมื้อนี้เลยค่ะหนูบ่คิดว่าเจ้าของสิมายืนอยู่จุดนี้ได้เลยค่ะดีใจค่ะ
เอา
ก็พอแรงเชียร์ FC พร้อม FC ก็เชียร์เข้ามาเชียร์เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ความสามารถของลูก
เราก็ตั้งใจตามที่ FC เรียกร้องเข้ามาด้วย
แมน
แล้วก็ความสามารถตัวเองด้วยก็มีอยู่แล้วบวกกับจังหวะ
แมน จังหวะโอกาส
โอกาสเวลามาถึงแล้วให้รีบเอ็ดให้รีบเฮ็ดให้ทำเอาเพราะว่าหลายๆคนบ่ได้มีโอกาสจุดนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนหนูเองหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะได้มาจุดนี้
หนูบ่คิดเลยค่ะว่าหนูสิได้มาอยู่จุดนี้ <chuckles>
อ๋อบัดนี้เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวเจ้านายก็สิ
ปกปักรักษาลูกเต้าแม่เทพเราก็มักนี่คนเสียงดีแม่เราสิมักแม่เราอยู่นี่เราก็สิโอ้สะอ่อนหลายเรามักหมอลำลำขึ้นนี่เราก็สิ น่ะสะออนหลาย เราสิอยากให้มาอยู่นำบ่จักแล้วยาเทพเรามักคนลำม่วน
แล้วคนมาคนลำมวนเนาะคนเสียงดีแล้วมักหมอลำ
มักหมอลำ อืม
มักความเป็นแบบหมอลำแบบจ๋าๆอีสานอีสาน โอเคเดี๋ยวอีกสักหน่อยพาน้องไปดูห้องพักที่อยู่ที่นอนโอเคนะครับพี่น้องรายงาน
จ้ะ
FC อัปเดตเท่านี้จ้า
อ่า